ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
เอาละจ้ะนักเรียนทุกคน ครูก็สอนเสร็จแล้วในคาบนี้นะจ๊ะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้ไว้กันล่ะ พรุ่งนี้ถ้าใครทำไม่เสร็จแล้วก็ครูจะหัก5 คะแนนนะจ๊ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ จ้า อย่าลืมตั้งใจในคาบเรียนวิชาต่อไปนะ เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีอะไรเปียกๆอยู่ข้างหลังอ่ะ นี่อะไรนะ อี ตายแล้ว ทำไมกระโปรงเธอเป็นแบบนั้นล่ะซูซี่ อีมันมีเลือดด้วยนี่ ฮะ เลือดเหรอ เลือดจริงๆเหรอแอปเปิ้ล ก็ใช่นะสิ ดูสิ อุ๊ย ที่นั่งเธอ ก็เปื้อนเลือดด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ น่ารังเกียจจังเลย หรือว่าฉันจะเป็นประจำเดือน ฮะ ประจำเดือนเหรออี น่ากลัวจังเลยอ่ะ ทอฟฟี่เฮ้ย ยายซูซี่เป็นประจำเดือนด้วยล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฉันกลัว ฉันไม่กล้าเข้าใกล้เธอหรอกยายซูซี่ โอ้ย เธอเป็นประจำเดือน มีเลือดออกมาเฮ้ย ออกมาจากตรงนั้นด้วย ไม่เอาไม่เอาเธออย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ แอปเปิลแอปเปิลไล่ซูซี่ออกไปเลย อย่าให้มาเรียนร่วมกับเราในวันนี้ ฉันกลัว เฮ้ย ดูสิ เปื้อนโต๊ะด้วยอ่ะ ใช่ใช่ใช่อุ๊ย เธอออกไปก่อนเลยนะซูซี่ จะมากระโปรงเปื้อนโต๊ะเปื้อนแบบนี้ได้ยังไงแหวะอีสกปรกที่สุดเลย ฉันก็แค่เป็นประจำเดือน ใครๆเขาก็เป็นไม่ใช่หรอ ผู้หญิงทุกคนก็ต้องเป็นประจำเดือนไม่ใช่หรอ ทำไมพวกเธอต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยล่ะ ทำไมต้องรังเกียจฉันด้วยล่ะแอปเปิ้ล ทำไมต้องล้อฉันด้วยล่ะ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เสียงดังไปนอกห้องเลยฮึ ทอฟฟี่ แอปเปิ้ล ซูซี่ ก็ยายซูซี่นะสิคะครู เป็นประจำเดือน เปื้อนกระโปรงแล้วก็เปื้อนเก้าอี้ด้วยอ่ะ อี หนูกลัวค่ะครู โถเอ้ย ครูนึกว่าเรื่องอะไร ก็แค่เป็นประจำเดือน ผู้หญิงทุกคนเมื่อโตขึ้นถึงวัยเจริญพันธุ์ ยังไงก็ต้องเป็นประจำเดือนจ้ะ รวมทั้งเธอด้วยนะแอปเปิ้ล ทำไมเราต้องเป็นด้วยล่ะคะคุณครู หนูไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนเลย ไม่รู้ด้วยว่ามีประจำเดือนน่ะ หนูไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะ ทุกคนต้องเป็นประจำเดือนนะจ๊ะ ก็ครูจะอธิบายง่ายๆนะจ๊ะว่าร่างกายเราจะผลิตเยื่อบุออกมา เพื่อที่จะให้ทารกเข้าไปฝัง แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ท้อง มันก็จะลอกแล้วก็สลายออกมากลายเป็นประจำเดือน เพราะฉะนั้นการที่พวกเธอเป็นประจำเดือนมันดีแล้วล่ะจ้ะ มันก็ต้องหมายถึงว่าพวกเธอไม่ได้ท้อง ไม่เป็นสิจ๊ะเรื่องใหญ่เข้าใจไหม เอาล่ะ ซูซี่ตามครูไปห้องน้ำ ครูจะสอนวิธีการใช้ผ้าอนามัยให้ แล้วก็จะได้เปลี่ยนกระโปรงด้วย สำหรับนักเรียนคนอื่นๆนะจ๊ะ ใครอยากรู้ว่าวิธีการใช้ผ้าอนามัยใช้ยังไงก็ตามครูมา อ๋อ ทอฟฟี่ ห้ามมาล้อเพื่อนผู้หญิงแบบนี้อีกนะจ๊ะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนจำเป็นต้องมี แฟนเธอในอนาคตก็ต้องมีเหมือนกันจ้ะ โธ่ครูครับ ผมไม่มีแฟนหรอก ผมไม่อยากมีแฟนเลย <laughs> ตอนนี้เธออาจจะยังไม่อยากมี พอเธอโตขึ้นกว่านี้อีกนิด อย่าให้ครูเห็นนะว่ามีแฟน ไปจ้ะซูซี่ตามครูมา ค่ะครู <laughs> ทำไมต้องล้อด้วยอ่ะ หืม ฉันน่ะไม่เป็นหรอก แต่ถึงเป็นฉันก็ไม่ทำขายหน้า เปื้อนให้เพื่อนๆเห็นเหมือนยายซูซี่หรอก เชื่อเลย เออดีแล้วล่ะแอปเปิ้ล เธอเนี่ยอย่าให้เป็นเหมือนยายซูซี่นะ อุ้ยฉันกลัวจังเลยผู้หญิงเป็นประจำเดือนน่ะ ฉันน่ะจะไม่มีแฟนหรอก ถ้าเกิดฉันมีแฟนนะมาเห็นเลือดแฟนนะ โอ้ยฉันเป็นลมแน่ๆเลย เฮ้ย เธอก็ฉันไม่เป็นหรอกนะ ไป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 ทำการบ้านกันต่อให้เสร็จดีกว่า เฮ้ย ฉันไปเหมาผ้าอนามัยมาแล้ว ฉันจะต้องไม่เป็นประจำเดือนให้เพื่อนเห็น จะไม่มีใครรู้ทั้งนั้นว่าฉันเป็นประจำเดือน ไม่อย่างนั้นแล้วก็เดินเพื่อนผู้ชายในห้องล้อตายเลย นี่ฉันไปเหมามาเงินเก็บทั้งหมดของฉันเลยนะ แล้วฉันก็จะใส่ไว้ทุกวันทุกวันทุกวันเลยด้วย เอ๊ะ แอปเปิลจ๊ะ แม่เห็นหนูอ่ะ ซื้อผ้าอนามัยกองเต็มห้องนอนไปหมดเลย อ๋อหนูเป็นประจำเดือนแล้วเหรอจ๊ะลูก อุ๊ย ลูกของแม่โตเป็นสาวแล้วเหรอเนี่ย ยังหรอกค่ะแม่ หนูก็ซื้อมาใส่ไว้ทุกๆวัน วันไหนที่มันเป็นแล้วก็จะได้ไม่เปื้อนกระโปรงให้เพื่อนๆเห็น หนูไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นประจำเดือน มันน่าอายจะตายไปค่ะ โอ้เอ้ยลูกจะบ้าหรือไง เป็นประจำเดือนมันน่าอายตรงไหนจ๊ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าไม่เป็นนะสิ น่ากลัวออก ถ้าไม่เป็นก็แสดงว่าท้องในวัยเรียน อับอายขายหน้ามากเลยนะจ๊ะ แล้วเนี่ยซื้อมากองเต็มบ้านไปหมดแบบนี้ โอ้ยแม่จะเป็นลม นอกจากมันจะทำให้หนูอับชื้น อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคแล้วนะจ๊ะ ที่สำคัญมากๆเลย มันเปลืองมากจ้ะลูก ชิ้นหนึ่งตั้ง5 บาท 6 บาท ดูสิเนี่ย เป็นร้อยๆชิ้นแบบเนี้ย แล้วใส่โดยที่ไม่ได้เป็น โอ้ยตายแล้วลูกคนนี้น่าตีจริงๆ ก็หนูอายนี่ค่ะแม่ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นน่ะ หนูก็พกไปโรงเรียนสิจ้ะลูก พกวันไหนเป็นก็ค่อยใส่ การเป็นประจำเดือนไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะไหลออกมาโดยไม่ให้รู้ตัว มันจะมีอาการปวดท้องน้อยนะจ๊ะ ปวดท้องน้อยแล้วก็คัดตึงเต้านม ถ้าหนูปวดท้องน้อยมากๆ หนูก็เข้าห้องน้ำไปดู แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง เฮ้ย ตายแล้ว หมดไปกี่ร้อยแล้วเนี่ย โอ๊ยแม่จะเป็นลม แล้วเด็กๆล่ะจ๊ะ เป็นประจำเดือนกันหรือยัง ใครเป็น อย่าลืมมาเล่าให้คุณแม่ฟังนะจ๊ะ ตอนเนี้ยแม่น่ะจะจัดการกับแอปเปิลก่อน ดูสิเนี่ย โอ๊ย ซื้อมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ ยังกะจะไปเปิดร้านขายผ้าอนามัย ไปแล้วจ้าเด็กๆ แม่เพลีย